สำหรับเพลงรางวัลเพลงไทยสากลยอดเยี่ยมนะฮะ ได้แก่
เพลงซ่อนไม่หาศิลปิน Jeff Satur ครับ
รางวัลเดียวไม่พอฮะ หนุ่มคนนี้ คุณวันเสาร์ส่งเสียงมาต่อเนื่องเลย รางวัลที่สองในค่ำคืนนี้แล้ว ศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยมและเพลงไทยสากลยอดเยี่ยมฮะ โย่เชิญ Fellow Fellow เลยครับขอบคุณ Fellow Fellow ครับ มาฟังความรู้สึกเจฟกับรางวัลที่สองในค่ำคืนนี้ฮะ
ขอบคุณครับพี่แบม
ขอบคุณครับ
ครับ ครับผมโบกี้ใจเย็นนะ ครับผมก็เช่นเคยครับผมขอบคุณที่ที่ได้อยู่ใน list ศิลปินที่เจ๋งๆอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีเพื่อนๆมาด้วยแล้วก็ผมเพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งที่ใช้เวลาการเขียนน้อยมากๆเพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนแบบมันอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วก็เรารู้สึกว่าการที่เขียนมันออกมามันมันมันจริงมากๆใน moment นั้นเราก็เลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรมันจาก draft แรกเลยแล้วก็ขอบคุณที่กล้าที่จะเล่าเรื่องของตัวเองออกมาแล้วก็ขอบคุณหวังว่ามันจะเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่อย่างน้อยมันเป็นเพลงเศร้าแล้วก็ได้ร้องไห้ไปกับทุกคนพร้อมๆกับเพลงนี้ในเวลาที่ทุกคนเสียใจผมแล้วก็หวังว่ามันจะให้กำลังใจคนที่อยากจะ move on ไม่ได้ไม่ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะแต่จริงๆเป็นอยู่ก็ขอให้ไม่เป็นสักที <laughs> นะครับผมผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะผ่านช่วงเวลาที่เราบอกว่าไม่เป็นไรแบบปลอมๆได้แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรแบบจริงๆได้ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy เพลงนี้แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งสำหรับเพลงเพลงนี้ที่พาผมไปหลายๆที่มากๆแล้วก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้อีกครั้งหนึ่งครับผมผมหวังว่ารางวัลนี้แล้วก็เพลงเพลงนี้จะเป็น inspire ให้กับศิลปิน T-Pop ทุกคนแล้วก็มาช่วยสร้างวงการนี้ให้มันไปข้างหน้าด้วยกันครับผมขอบคุณครับ